เคยเป็นแบบนี้ไหมครับ เรียนจีนแต่ยังพูดจีนไม่ค่อยได้ แต่มีโอกาสได้ไปเมืองจีน พอถ่ายรูปหมู่เสร็จ ก็ต่างแยกย้ายชมพิพิธภัณฑ์เทียนจินตามความสนใจครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยทีเดียวบันไดเลื่อนก็สร้างเป็นพักๆแบบนี้ สำหรับผมแล้ว ก็ชมตามความเข้าใจก็แล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่จะชอบศิลปะภาพวาดจีนโบราณ เป็นภาพวาดมินิมอลเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าไม่มินิมอลสำหรับภาพนี้ครับ รายละเอียดของนกยูงและดอกโบตันสวยงามประทับใจมาก เช่นเดียวกับรายละเอียดของปลาใต้น้ำ พู่กันและหมึกสีดำเพียงสีเดียวสามารถวาดเป็นภาพนกได้ หรือจะเป็นภาพวาดบนพัด หรือว่าจะเป็นขงเบ้ง หรือว่าจะเป็นกวนอู ภาพวาดต้นไผ่ ทำใบไผ่ได้สวยงามมากเลยทีเดียวล่ะครับ เครื่องกระเบื้องก็มีนะ ดูแล้วรู้เลยว่ามีสองวัฒนธรรมอยู่คู่กัน เครื่องประดับโบราณของสุภาพสตรีก็มีให้ชมเยอะเลยครับ นี่น่าจะเป็นท่านผู้นำคนสำคัญ ในแต่ละยุคแต่ละสมัย จุดกำเนิดของวัฒนธรรมเทียนจินอยู่ที่นี่ ชอบการนำเสนอของเขามากเลยครับ ใช้สื่อสมัยใหม่ เพื่อนำเสนอประวัติศาสตร์ นี่จะใช่ยุคเดียวกับ ไหบ้านเชียงหรือเปล่านะ มีความเกี่ยวข้องกับสุสานของจินซีฮ่องเต้ด้วยเหรอเนี่ย ทำให้เราได้รู้จักเทียนจินได้อย่างรวดเร็วจริงๆ สมกับเป็นเมืองท่า ติดชายฝั่งทะเล และมีการรุกรานของวัฒนธรรมยุโรป จึงทำให้เทียนจินดูเมือง เป็นเมืองสองวัฒนธรรม ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ อยากเรียนภาษาจีนเพิ่มขึ้นเพื่อเปิดโลกของเราเอง